ตำส้มตำกินจ้าเพื่อนๆ ปูดองเองนะคะนี่เครื่องส้มตำนะคะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆมากินกับผัดหมี่นะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ FC ที่รักทุกท่านนะคะ วันนี้สุจะพาเพื่อนๆมากินส้มตำนะคะ มีอะไรบ้างมาดูกันเลยค่ะ ขนมจีนนะคะ ผัดหมี่โคราชค่ะ อันนี้ตำแตงปูนาดองเองนะคะ ผักแก้มก็มีกระถิน
มะยม
ใบมะยม
มะม่วงขนุน
ใบมะม่วง ใบขนุนนะคะ
ของแซ่บแซ่บ
ของแซ่บๆกินกันเองอ่ะลุยเลยลุยเลยทีเนี้ย ลุยได้ค่ะ กินให้ดูที่กินให้ดูเนี่ยถ้าแซ่บขนาดไหนลองกินตำแตงดูสิอร่อยไหม
มาเด้อมาเด้ อ อุ๊ย
แต่ถ้าเป็นมะละกอจะอร่อยมากเลย
เจอพริกอ่ะ
พริกขี้หนูเม็ดเล็ก
อืม
ขอถามหน่อยอร่อยไหมคะ
อร่อย อร่อยค่ะ
เอามองกล้องด้วยสิคะอร่อยก็มอง
อร่อยมากค่ะ มีผักด้วย สุดยอด สุดยอด มาเด้อ ใครอยู่ใกล้ๆก็มาเด้อ
อร่อยไหมคะ
อืมอร่อยอร่อย
อร่อยไม่อร่อยไม่ให้กินนะ ต้องบอกอร่อย ส้มตำผัดหมี่โคราชนะคะเพื่อนๆ โอ้น้ำลายไหลแล้ว
มา
มาวาง
มายั่วๆค่ะยั่วๆค่ะ
มา อร่อยจริงๆอ่ะ
อร่อยใช่ไหม
อร่อย
ถ้าตำเองไม่อร่อยใช่ป่ะ
ก็ฉันถึงไม่ต่ำไง
อร่อยไม่ถามจริง
อร่อย
อร่อย
อร่อยจริง
อร่อยจริงๆมันขอลอง
อร่อยจริง
แซ่บๆดูนะคะ
ๆ อร่อย นะ
อร่อย
อืม
น้ำลายไหลแล้วเพื่อนๆ คลิปนี้ก็ฝากติดตามฝากกด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะคะ ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะกินส้มตำก่อนค่ะ
ด่วน
เดี๋ยวเพื่อนๆกินหมดนะคะต้องรีบกิน
ด่วน ต้องด่วนก่อนเนี่ย
ต้องด่วนก่อนนะคะ โอ้ยเผ็ด
เจอพริก
แต่ว่าถ้าไม่เผ็ดมันก็ไม่อร่อยเนาะ
อืม